ร ท่านร้อยตำรวจเอก สำลิด เทียนแก้ว เทียนแก้ว ตลอดถึงแขกผู้มีเกียรติ พ่อแม่พี่น้อง คณะสถาบ้านสวนเขื่อนหมู่สอง และ หมู่บ้านพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลมาจากหลายสาขาหน้าที่ เนื่องจากในวันนี้ตั้งเจ้าภาพ ไปน้อมน้อมพร้อมใจกัน ได้ลาธนานิมนต์ตัวอาตมา นามฉายาว่าพระมหาสุภเสียร พรหมสโล อยู่ที่สำนักวัดคางาม อำเภอสูงเม่น ขึ้นมาเป็นองค์เตศ เนื่องงานมาเป็นกุศลศพ หรืองานทักษิณานุปทานกิจ ของปออุดม อิสริยเตชะ อดีต ประธานกรรมการวัดประธานประธานวัด กรรมการประธานวัดสวนเขื่อนเนาะ ซึ่งแต่ก่อนตัวเอาก็เป็นสามเณรเป็นพระอยู่ที่วัดสวนเขื่อน นะการสถาบันสวนเขื่อนชุบ นะ สนับสนุนเพื่อได้ไปเตะท่านเตะนี่ก็เลยได้มีชื่อเสียงได้มาถึงวันนี้เนาะ สตาร์อะไรก็คือสวนเขื่อน พืชบ้านเหนือบ้านใต้มีศพมีงาน เอาเน้นตุ๋ยไปเตะ ต่างหมู่บ้านบ้านหนองงอบ้านปทุมบ้านอะไรอย่าง ต่างแถวแถวอำเภอร่องกวาง ฟ้ากันไปเป็นลองสองเป็นลำรถสองสามลำรถไปเป็นเจ้าภาพนิมนต์ตัวเอาไปเป็นองค์เตะเตะจะเป็นสามเณรน้อยๆนะ อ่ะก็คณะสถาบันสุเขียนเป็นผู้ที่สนับสนุนเนาะสามเณรสุภเสียงเขื่อนรอบเขตสมัยนั้นวันนี้ก็ได้ห่วงกับ มาเตะ นะสถาเก่านะบ่ได้ลืมเนาะ ก็คือ พ่ออุดมอิสระเตชะ ผู้ที่ได้รับรับขันไปโดยวัยแปดสิบสามปี คำคืนวันนี้เป็นคำคืน ที่สามแห่งการตั้งงานเป็นกุศลศพเนาะวันนี้ตัวเอาจะเตะ เป็น แนวกาบกาบกับผ้าปอกหรือว่ากับอะไรปอกนะ กับพระอุจจา ป้าสายอย่างหนักหนาเนาะใจเวลาก็จะเตะแล้วขอเพื่อเจิญสนาสถาปนมาเป็นน้องแขกผู้มีเกียรติสดับรับฟังกาบอะไรปอก เป็นตอนต่อไปเพื่อจะได้ระลึกนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ บรรยากาศบ้านนอกของเฮาเนาะในการ ดูแลเลี้ยงลูกมาเป็นจะได้ฟังบรรยากาศเก่าๆอ่ะอันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วขอเชิญสดับรับฟังได้ณโอกาสนี้เอาขอเจริญพร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสส สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิโรชันติ เตสังวูปสโมสุโค ติ พุทธั เม นาโถ ขอเอาพระ โพ โธ เป็นตีตัง กา พระธรรม และพระสงฆ์เจ้านา เป็นสรณะ ก่อนสิ่ง นา อาจจะ ฮือแล้วตามความปรารถ นา เป็นสอ ลานา มาตาสืบไว้ ไป นาเปื่อบ่เฮอเมินลาจ้า เปื่อเข้าสู่ต่างดี อัน ว่าคนเฮานี่นา นาแล้ว เกิดมาทุกวันนี้ ชีวิตหากบ่เหมือนกัน กำห่างมา ตัวตัน ว่าปังหลัง ก่อนอัน บ่เหมือนคนอื่นเขานั้นเปิ้นมีพ่อแม่ มารดา ส่วนตัว ว ข้านี่มันถึงบ่ เหมือนพาย มาเป็นกรรมเวร อันใด มาเตือนตัวแห่งข้า ที่ได้มาเป็นลูกเมียกำพร้า ปัดพรากนาเสียแต่นอปอคนดี บาง ห้องนั้นเปิดกำลังฮี กำลังหา เกาะกลุ่มลง ลา เลี้ยงบุตรีบุตาลูกน้อย สัมวาปอเปิ้นก็มากา กาดก้อย มรณะ ไป ปอมาตายลาลูกน้อยลูกน้อยและนาแม่เตรียมใจ ปอมาตอบอะไร เมื่อหมอนและโมยนา ปอมาตายละ ลูกเมีย ไว้เป็นกำพร้า และนอจอยไว้ ปออุตสาเลี้ยง ลูกไว้ ก็หวังจากใด ใจสอย ตอบแทนคุณ ยามเมื่อพ่อแม่ แก่เฒ่า ปอก้อยแลดู พ่อเจ้า นับตั้งแต่เจ้า เกิดจากต้องแม่ มารดา แม่น แม่เจ้าจะกินอาหารอันใด หลายหลาก เพชรทอนฝาดสม ขมเค็ม ปอกกระบนา คือแม่เจ้ากินลงสู่ตังผัวไปหดถูกต้อง แล้วว่าโลกนาย นาย ใน คาน ยามเมื่อแม่เจ้านักโลกปอก็บอกฮือแม่เจ้า ว่าแม่ก้อยก็ ก้อยกาม ยามเมื่อแม่เจ้าย่างเดินตาม ปอกกระบอนหนาคือแม่เจ้าเปล่าเปิดเต้น ปอกกระบอกฮือแม่เจ้า แม่จงได้ลาหลีกเว้น ว่าการนักการเบา กันว่าแม่เจ้าปอ สิบเดือนหลอดเรา ก็ประสุดมา ดี กันว่านาบุญแม่เจ้า บ่นัก แม่ก็เดียวว่าจักตาย เป็นผี